ก่อนอื่นครับกับผมและทีมงานทั้งหมดนะครับผู้บริหารพี่หนุ่ยสตาฟโค้ชและก็นักฟุตบอลทุกคนนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษแฟนบอลชาวศรีสะเกษเอฟซีทุกท่านนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับ ศรีสะเกษเอฟซีมีวันนี้ได้เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษเอฟซีทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ข้างหน้าหากพ่อแม่พี่น้องแฟนบอลชาวศรีสะเกษเอฟซีต่อไปและตลอดไปครับและต้องดูและที่บำรุงบ้านด้วยกันตลอดไปครับขอขอบคุณครับ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเราจะมีนาย
รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน